ครับนายกมาเรียนกันว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะไปอธิบดี ไปดูเขื่อนใหม่ ความประสงค์ รอกันใช่ไหม สวัสดีครับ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  เมื่อกี้นั่งคุยกันเรื่อง อะไรเรื่องถนนมันทรุดอะไรนะใช่ไหม ไม่ไอ้ถนนที่มันทรุดตัวอะไรเนี่ยประมาณนี้ ตรงไหนไม่รู้ผมจำ อีกฝั่งนี้เห็นมีคนไปชี้หนังสือกลับมาดิ บ้าน
โครงการเขื่อนกันกัดเซาะกัน โครงการนี้เนี่ยเริ่มดำเนินการแล้วยังไง
ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าก็เป็นภารกิจงานที่ ผมได้รับมอบหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะก็เป็นงานภารกิจ ซึ่งมาในคราวที่มีการประชุมครม.นอกสถานที่ซึ่งเป็นการประชุมพรุ่งนี้นะ ก็ที่จริงมาตั้งแต่วันเมื่อวานแล้วไปดูเรื่องประปาที่ภูเก็ต ติดตามเรื่องพัฒนาชุมชนนะครับที่ กระบี่ก็เป็นงานเขื่อนป้องกันการกัดเซาะ ในพื้นที่วันนี้มาดูที่เขาเรียกว่าคลองกำนะคลองกำซึ่งเป็นโครงการซึ่งประชาชนมีความต้องการ ทำหนังสือ ผ่านทั้งท้องถิ่นไปโยธาผ่านถึงจังหวัดไปถึงกรมนะเป็นแล้วก็ได้มีการมาตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับว่า เป็นโครงการซึ่ง เป็นความต้องการของประชาชนแล้วก็เป็นโครงการถ้าไม่ทำมันจะเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่กรมโยธาธิการก็เคยทำอยู่แล้วส่วนหนึ่ง ก็เป็นการทำต่อเนื่องไปนะครับแล้วก็ โครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นโครงการที่เราได้บรรจุในงบประมาณแล้วเรียบร้อยแล้วในปี 65 วันนี้มาติดตามนะ65 65 66 67เป็นโครงการผูกพัน3 ปีเนี่ยฮะ วันนี้ก็มาติดตามดู ความพร้อมแล้วก็ ถือโอกาสได้มาพบปะประชาชนแล้วก็เป็นการซักซ้อมแล้วก็สอบถามด้วยนะครับว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยใช่เป็นความต้องการของประชาชนจริงไหมไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องของเจ้าที่อย่างเดียวแต่ก็มีความมั่นใจแล้วก็เห็นประชาชนมีความต้องการก็แล้วก็ยินดีที่ทางราชการโดยเฉพาะกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยนำโครงการมาให้นะครับก็ฝากบอกไปด้วยนะครับว่าหลังจากที่กรมทำเรียบร้อยแล้วก็ช่วยกันดูแลด้วยเพราะเป็นงบภาษีอากรพี่น้องประชาชน
ยังมีพื้นที่ไหนอีกไหมนอกจากสองพื้นที่ที่ท่านจะลงดูวันนี้ ที่น่าเป็นห่วงที่จำเป็นต้องมี
จริงๆโครงการทุกโครงการเนี่ยฮะที่จะต้องผ่านความเห็นชอบในการจัดทำงบประมาณเนี่ยก็ในภาวะซึ่ง วันนี้ต้องยอมรับความจริงมีวิกฤตโควิดนะงบประมาณที่ได้รับมาเนี่ยถือว่า ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทุกโครงการที่กรมจะต้องดำเนินการเนี่ยก็ต้องเป็นโครงการที่มีความสำคัญนะครับอันนี้ผมเรียนทั้งหมดไม่ได้แล้วครับแต่ว่า ถือว่าต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ให้คุ้มค่ากับภาษีอากรของพี่น้องประชาชนอันนี้เรียนยืนยันอย่างนี้ดีกว่านะครับ